สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ The Eye of Tarot by Kanchariya นะคะ คลิปนี้เราจะมาอัปเดตความรักความสัมพันธ์ มากันต่อนะคะ มากันต่อที่วันถัดมาวันจันทร์นะจ๊ะวันจันทร์ เป็นการดูดวงแบบตะวันตกวันที่ไม่มีเป็นการดูดวงทั่วไป เพราะฉะนั้นอาจจะตรงบ้างไม่ตรงบ้างหรือหน้าไพ่นี้อาจจะไม่ตรงกับใครเลยก็ได้นะคะอย่าเอาการดูดวงนี้ไปตัดสินใจอะไรทั้งนั้นกับชีวิตของคุณมันคือ general reading ดวงทั่วๆไปจ้ะโอเคไหมดูให้เป็น guideline ดูให้เป็นบันเทิงดูให้เป็นขำๆดูเพราะไม่มีอะไรดูได้หมด ถ้าไม่มีที่ไหนไปก็มาดูที่นี่โอเคว่าง่ายๆอ่ะมาจันจ๋า1ถึง16 พฤศจิกายนนี้นะคะ ความรักความสัมพันธ์ การงานการเงินชีวิตโดยรวมๆของคุณจะเป็นอะไรไพ่จะมาเตือนอะไรคุณบ้างนะคะ จะใช้ชีวิตแบบมีสติเราก็ดูไว้เป็น guideline แค่นั้นเองนะจ๊ะดูแล้วอย่าคิดมากดูแล้วอย่าซีเรียสอาจารย์เอาพลังงานบวกๆมาให้กับคุณทุกๆคนให้ต่อสู้ดิ้นรนปัญหาอุปสรรคในความรักที่มันถาโถมหรืออะไรก็ตาม ที่มันไม่ดีสำหรับชีวิตที่มันเป็น toxic จะได้มีพลังงานบวกๆไว้ต่อสู้นะจ๊ะหนูจ๋าอามาอาจารย์จ๋า ขอพลังงานหลักของคุณหนึ่งใบโอ้ยเป็น The Hangman เลยเป็นไรจันเป็นอะไร แขวนตัวอยู่บน ต้นไม้ The Death ว้าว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 ระวังกับเรื่องของการตกงาน ระวังความสูญเสียญาติผู้ใหญ่ มีเรื่องน้อยเนื้อต่ำใจ มีเรื่องคิดมาก มีเรื่องวิตกกังวลมากมาย ทุกอย่างประดังประเดเข้ามาในชีวิตคุณเลยเหรอนะตอนนี้โอ้ The Star มาแล้วหนูจ๋าอ่ะ คนที่คุณรัก คนที่คุณรักเขาเป็นไงบ้างเดี๋ยวอาจารย์เปิดคุณเปิดเขาแล้วนะเดี๋ยวจะมาเปิดเพิ่มให้อาจารย์เปิดเพิ่มเปิดดวงแบบใหม่นะคะ เดี๋ยวดูซิ อย่างที่บอกมันคือ general reading จ้ะ อ่ะ The Wheel of Fortune คนที่คุณรัก เขารอคอยอะไรอยู่ งานน่าจะมีปัญหาคุณอาจจะมีปัญหากับงานหรือเปล่า นะคะ มีความใจร้อนในอะไรหรือเปล่า เขาทำอะไรลับหลังคุณหรือเปล่า เขาคิดถึงคุณหรือเปล่า อ่ะไพ่ของคุณไพ่ของเขานะคะ อาจารย์เปิดให้หมดแล้ว ไพ่ของคุณใบแรกเป็น The Hangman The Hangman คือคนที่แขวนตัวอยู่บนต้นไม้ แขวนตัวความรักครั้งนี้อาจจะถูกแขวนไว้ก็ได้ในเรื่องของการงานก่อนนะ ไปในเรื่องของการงานก่อน การงานช่วงนี้มีความรู้สึกถึงอารมณ์ที่มันไม่ work สักเท่าไหร่ คือมีความกลัดกลุ้มใจ มีความกังวลใจ มีใครแทงอะไรลับหลังคุณไปใส่ความ ไปพูดจาลับหลังให้เราดูเป็นคนไม่ดีหรือเปล่านะคะ มีความทุกข์อะช่วงนี้เหมือนอะไรก็ถาโถมมามันมี The Death ด้วยนะ The Moon ด้วยโอ้โหไพ่ของคุณมาแบบ ในเดือนนี้1 ถึง 10แต่มันเป็นแค่เดือนเดียวแหละช่างมันเถอะแป๊บเดียวเดี๋ยวมันก็ผ่านไปค่ะแค่15วันนะคะคนเราก็ต้องมีชีวิตที่มีความสุขบ้างไม่มีความสุขบ้างเป็นธรรมดาอย่าถือไว้เยอะเบาได้เบาปล่อยมันไปบ้างอะไรที่ค้างคาใจคุณอยู่ปัญหาที่แก้ไขไม่ได้ง่ายๆเลยบางครั้งก็ยังย่องหันกลับไปมองปัญหาที่เราจะคิดว่าเราจะแก้ไขยังไงบางทีคุณรู้ถึงปัญหาและต้นตอของปัญหานั่นแหละแต่ก็ยังแก้ไขไม่ได้เรียกว่าสถานการณ์ยังไม่ค่อยดีนักนะคะสถานการณ์การเงินก็ไม่ดีนี่ระวังเรื่องของหนี้สินรุงรังนะคะความยุ่งยากใจต้องใช้ความอดทนอย่างมากที่จะผ่านมันไปให้ได้ มันผ่านได้นะมันผ่านได้นะคะไม่ต้องกังวลนะคะมันผ่านได้ปัญหา ไม่แก้มันก็ยังเป็นปัญหาอยู่ในเรื่องของงานยังมีงานมีภาระอีกหลายอย่างนะคะการวางโครงสร้างนโยบายต่างๆยังเหมือนไม่ได้รับความร่วมมือกับใครสักเท่าไหร่ประมาณนั้นยังต้องทนแบกไปอีกสักพักหนึ่งเดี๋ยวทุกอย่างจะคลี่คลายแล้วก็การเซ็นสัญญาเอกสารใดๆอย่าใจร้อนในบางคนมีเกณฑ์ตกงานด้วยนะ ในบางคนอาจจะเลิกจ้างตกงานหมดสัญญาประมาณนั้นชีวิตคุณตอนนี้มี The Moon มี The Death เครียดมากๆเลยนะจัน มีความรู้สึกเครียดมากๆกับบางสิ่งบางอย่างที่คุณ ไม่สามารถเหมือนเราไม่สามารถจะ control มันได้ด้วยตัวเราเองบางทีเรารู้ว่าปัญหาคืออะไรบางทีเรารู้ว่า ปัญหานั้นมันจะแก้ยังไงแต่บางทีปัญหานั้นมันไม่ได้เกิดการแก้มาจากเราจากคนอื่นมันเป็นปัญหาจากคนอื่นที่เขาใส่เรามาระวังการโดนแทงข้างหลังจากเพื่อนร่วมงานมิตรที่ไม่ซื่อมิตรที่กลายเป็นศัตรูระวังเรื่องของความเจ็บป่วยไพ่ของคุณมีความระวังหลายๆอย่างช่วงนี้แบบใครเรียกว่าเหมือนพระศุกร์เข้าพระเสาร์แทรกถ้าเราดวงไม่ดีมันก็จะมีอะไรถาโถมเข้ามาในชีวิตระวังความสูญเสียต่อญาติผู้ใหญ่ด้วย ไม่จากเป็นก็ตากตายช่วงนี้ก็จะมีเรื่องร้ายๆเรื่องแย่ๆเข้ามาในชีวิตหน่อยนะคะมีเกณฑ์การตกงานสูงนะมีเกณฑ์ของการถูกเลิกจ้าง มีการเปลี่ยนแปลง มีการพักงานอย่างเนี้ยต้องระวังต้องระวังเรื่องของความรักล่ะเรื่องของความรักก็ไม่ happy เลยค่ะคุณอาจจะจบจากใครบางคนซึ่งคุณรู้เหตุผลเขารู้คุณรู้ นะคะความรักครั้งนี้มันไปได้ยากต้องรอคอยต้องอดทนให้มันผ่านไปวันต่อวันยากอยู่ความคิดของคุณเป็น The Moon คุณอาจจะคุยกับราศีพฤศจิกราศีกุมราศี เมถุน The Moon เป็นไพ่ที่เหมือนความรู้สึกของคุณ ความคิดขุ่นมัวมองไม่เห็นแสงสว่างในวันข้างหน้าเป็นความกังวลบั่นทอนจิตใจ มีความรู้สึกที่ไม่สามารถอธิบายหรือบอกใครไปได้จะไปบอกใครเขาก็ไม่ได้ อาจจะเป็นเรื่องส่วนตัวที่คุณอาจจะไปมีความลับกับใคร และความลับนั้นถูกเปิดเผยมาก็เป็นได้เหมือนกัน มีความระส่ำระสายอยู่เงียบๆในใจของคุณเองค่ะ ตอบใครก็ไม่ได้บอกใครก็ไม่ได้นะคะ ยังหวงแหนช่วงนี้การเงินต้องระมัดระวังหน่อย ใช้เงินระมัดระวังนิดนึงนะคะ จันทร์ต้องพยายามเก็บหอมรอมริบนิดนึงนะคะ ทุนรอนยังมีอยู่ไม่ใช่ไม่มี แต่ว่าเดี๋ยวมันจะร่อยหรอไปซะหมด The Sun รออีกสักระยะหนึ่งค่ะ รอไปถึง EP หน้าอาจจะดีขึ้นนะคะ The Star มาแล้ว The Star คือการเยียวยา การ balance คืออาจจะมีข่าวไม่สู้ดีมาถึงหูเราก็ได้ว่าเราจะโดนปลด เราจะโดนไม่ต่อสัญญา แต่สุดท้ายแล้วอาจจะได้ต่อสัญญาก็ได้นะคะ เพราะว่าหลังจากนั้นไป หลังจากทุกอย่างผ่านพ้นไป คุณจะมี The Star ขึ้นมา การ balance จิตใจ การเยียวยาตัวใจ การอยู่ตัวเอง หรือแม้กระทั่งเรื่องของความรัก รักที่มันแขวนอยู่ตรงนี้ รักที่ไม่พูดไม่จา หรือบางคนจบกันไปแล้ว ก็ยังมีโอกาสได้เริ่มต้นใหม่กับชีวิตของคุณได้ The Star คือการเยียวยาการ balance แล้วเดินไปข้างหน้า คุณอาจจะมีเกณฑ์ของการเดินไปข้างหน้านะคะ โอ้ยขออภัยค่ะอาจารย์ ขออภัยนะคะ อาจารย์ลืมปิดคลิปปิดเสียง เดี๋ยวนะคะ อ่ะ บางทีอาจารย์ก็ลืมไปค่ะ มีลูกค้ามาตรงนั้นนะทักมาอยู่ ขอดู The Hangman ของคุณนิดนึง ขอดู The Hangman ของคุณคืออะไร ยังมีเรื่องให้กังวลใจอีกเยอะนะคุณเนี่ย The Devil ค่ะ การไปพัวพันกับรักที่กับคนที่มีเจ้าของหรือคุณเองมีเจ้าของก็แล้วแต่ หรือการไปยึดติดกับสิ่งสัญญา ยึดติดกับอารมณ์ความรู้สึก ความการเข้าไปพัวพันกับใครก็ตาม มันเป็นสัญญาหรือเป็นความรู้สึกที่มันยังไม่สามารถที่จะเดินออกไปจากจุดๆนั้นได้ ยังคิดถึงยังห่วงใยยังห่วงหาอาทรยังคิดมาก เป็นความรักที่มันเป็นความรักที่เป็นความลุ่มหลงไหมคุณอาจจะไปเจอกับความรุ่มหลงในอะไรรูปรสกลิ่นเสียง ความโลภความรักหรืออะไรก็ตามนะคะ คุณจะเข้าไปพัวพันกับคนไม่ดีก็ได้ หรืออาจจะเข้าไปพัวพันกับคนที่เขาทำไม่ดียัดใต้โต๊ะหรือมีความรุนแรง คนเทาๆ หรือคุณอารังปิดบัง ซ่อนเร้นอะไรอยู่จ๊ะ The Star มาบอกว่าอะไร คุณอาจจะคุยกับพิจิกค่ะ ขอดู The Star ของคุณใบหนึ่ง The Star The Star คุณมีความรู้สึกว่าความรักครั้งนี้มาจากความหึงหวงไหมมาจากความเข้ากันนั้นยากอยู่ ที่ผ่านมาก็ค่อนข้างจะไม่ค่อยเข้าใจกัน มีความขัดแย้งกัน มีอะไรที่บอกปิดบังซ่อนเร้นบอกกันไม่ได้ ความรักมักไม่ค่อยดีที่ผ่านมาเมื่อในอดีต จนถึงปัจจุบันมี3ถ้วย คนรักเก่าที่เป็นกัลยาณมิตร คน ไปปาร์ตี้ไพ่บอกไปปาร์ตี้บ้างไปผ่อนคลายบ้างนะคะบางทีคุณอาจจะมีพลังงานไม่ดีไม่ดีอยู่เพราะฉะนั้นไปผ่อนคลายเดินทางไปพักผ่อนบ้างไปท่องเที่ยวบ้างจะทำให้ ทุกอย่างมันดีขึ้นก็ได้พลังงานมันจะดีขึ้นนะคะโอเคไหม อ่ะมีอะไรต่อที่ต้องเตือนนะ The Moon เนี่ยคือยังรู้สึกถึงบรรยากาศหรือเรื่องราวที่ทำให้จิตใจคุณต้องกังวลใจยังมีความกังวลใจอยู่ลึกๆยังปล่อยวางบางสิ่งบางอย่างไม่ได้เช่นในความรักที่ไปพัวพันกับใครเขายังปล่อยวางไม่ได้ยังทุกข์ยังรักยังพัวพันจิตใจยังไม่มั่นคงพออยู่ในสถานการณ์ที่รักที่เป็นรักอึมครึม ประมาณนั้นหรือเปล่า อ่ะคนที่คุณรักเขาเป็นยังไงบ้างคะ The Wheel of Fortune 3ไม้เท้า8ไม้เท้า5ถ้วย7ดาบ คุณกำลังหวงอะไรเก่าๆอยู่ไหมในความสัมพันธ์ซึ่งบางความสัมพันธ์ที่คุณไม่มีสิทธิ์หวงแต่คุณยังหวงแหนยังอยากกักเขาไว้หรือคุณปิดบังซ่อนเร้นอะไรคนที่คุณรัก ไพ่ของเขาเป็น The Wheel of Fortune จักรวาลนี้ยังเหวี่ยงเขากลับมาให้คุณอยู่นะคะมีโอกาสที่คนเก่าๆคุณจะกลับคืนมาช่วงนี้งานเขาเยอะนะงานเขาค่อนข้างมีปัญหามีอุปสรรค มีทิศทางของการทำงานเขารอคอยให้จิตใจสมองเขาปลอดโปร่งกว่านี้เขาเสียใจกับคุณนะคุณไปทำอะไรให้เขาไม่รู้แหละเขารู้สึกเสียใจเขารู้สึกว่าคุณแทงข้างหลังเขามีอะไรที่คุณปิดบังเขาไว้เขาอาจจะจับได้แล้วทำให้เขาเกิดความทุกข์กายทุกข์ใจแต่เขาคิดถึงคุณอยู่นะ ขอดู The Wheel of Fortune Wheel of Fortune ให้เขาหน่อย Wheel of Fortune เขาคืออะไร The Sun ค่ะคุณอาจจะคุยกับคนที่มีชื่อเสียงหรือการทำงานต้องประสานงานกับคนคนนี้เพื่อต่อยอดเพื่อดันหลัง The Sun คนที่อาจจะเป็นเจ้านายคนที่อยู่เป็นคนที่มีชื่อเสียงไปไหนคนรู้จักนับหน้าถือตายกมือไหว้ นั่นแหละเขาก็มีความสุขกับงานของเขาที่เขาทำช่วงนี้เขาไปโฟกัสเรื่องงานค่ะ เขาไม่ได้ไปไหนหรอกเขาไปโฟกัสเรื่องงานเขายังอยากมีคุณไว้ในชีวิตแต่สิ่งที่คุณทำให้เขาเสียใจมันเป็นบาดแผลที่ร้าวลึกเขายังคิดถึงคุณอยู่ Six of Cups เขาต้องอดทนกับความสัมพันธ์ปรับตัวแต่เขาใช้ท่าทีที่แข็งกร้าวใส่คุณคุณก็แรงเขาก็แรงเพราะฉะนั้นต่างคนต่างแรงถ้าอีกคนหนึ่งไม่ลดลงมาก็พังทั้งคู่นั่นแหละค่ะโอเคไหมจันอ่ะมาดูซิคุณคิดยังไงกับเขานะตอนนี้ คุณคิดกับใครเขายังไงนะตอนนี้ค่ะ Queen of Pentacles ค่ะ Queen ถือเหรียญเสียใจคุณบอกว่าคุณเสียใจในสิ่งที่คุณทำลงไปนะ คุณพยายามนิ่งในพื้นที่ของคุณ ความสัมพันธ์นี้มันเงียบๆนิ่งๆคุณพยายามหาทางออกอยู่คุณอยากได้โอกาสจากเขาหรือเขาอยากได้โอกาสจากคุณเพื่อจะมาปรับตัวพัฒนาความสัมพันธ์อีกครั้งหรือคุณมีเด็กเข้ามาไหมจันจ้า มีเด็กเข้ามาเตาะไหมจ๊ะช่วงนี้เสน่ห์แรงนะจ๊ะ มีคนเข้ามาเปล่าเลยเกิดความหึงหวงหรืออยากกลับไปหาคนรักเก่าคุณยังมีความต้องการในความสัมพันธ์นี้แต่บางครั้งคุณเป็นคนที่มีความมุ่งมั่นกับอะไรก็ตามคุณไม่แสดงออกถ้าคุณไม่แสดงออกเขาก็ไม่รับรู้ได้คุณรักเขาคุณต้องการเขาแต่นั่งนิ่งๆอยู่บนบัลลังก์ความรักมันก็ไม่มาหาถ้าอยากได้ก็ต้องลงมือทำนะคะฝันให้ไกลแล้วไปให้ถึงจ้ะแต่คุณมีความมุ่งมั่นดีอยู่นะคุณรักเขาน่ะแต่คุณเป็นคนใจร้อนเอาแต่ใจหรือเปล่าบางครั้งยอมหักไม่ยอมงอคุณนิ่งใส่เขาเขาก็เลยจะไปหรือเปล่าจ้าหนูจ๋า ไหนดูซิเขาคิดยังไงกับคุณนะตอนนี้ เขาคิดยังไงกับคุณนะตอนนี้คะ เขาคิดยังไงกับคุณคะ เขาก็ใจร้อนไม่เบาหรอกเขาพยายามมาธรรมะเข้าข่มรักครั้งนี้คนที่คุณเข้าไปเกี่ยวข้องเขาแต่งงานแล้วหรือเปล่าเขาเป็น Emperor อ่ะ เขาเป็นคนที่ชอบสั่งคนอื่นจนชินนะเขาเป็นคน Emperor รักครั้งนี้ไม่ใช่เป็นรักที่พัฒนาได้ เป็นพรหมลิขิตให้คุณสองคนต้องมาเจอ มาอยู่ในเวลาที่มาใช่ในเวลาที่ผิดคนคนนี้อาจจะแต่งงานแล้วหรือเป็นคนที่ทำงานที่เป็นราชการเป็นคนที่มีบริวารเยอะแยะชอบสั่งชอบ control แต่เขาอาจจะเด็กกว่าคุณค่ะ ความรักครั้งนี้มองอยู่เขามองว่า คุณอาจจะเป็น choice ของเขาหรือเขาแค่เป็น choice ของคุณค่ะรักที่เขาไม่เลือกเลือกไม่ได้ ถามว่าทำไมเลือกไม่ได้อาจารย์มองว่าเขามีตัวจริงอยู่แล้วนะ มองว่าเขามีตัวจริงและความสัมพันธ์ใดๆก็ตามที่เขาต้อง control ค่ะคนนี้ขี้หึงขี้หวงขี้งกขี้เก๊กไร้กาจไม่เบาเหมือนกันนะจ๊ะ คุณไปหลอกเขาหรือเขามาหลอกคุณก็ไม่รู้ หรือต่างคนต่างหลอกกันก็ไม่รู้ <laughs> ยังไงต่อ คุณจะทำยังไงคุณจะทำยังไงกับความสัมพันธ์นี้ไหมความสัมพันธ์ที่ถูกแขวนอยู่แบบนี้คุณจะ take action ไหมคะจันคุณจะ take action ไหม กลับไม่ได้ไปก็ไม่ถึงอยากกลับไป อยากกลับไปแต่ว่ามีความขัดแย้งกันเขาโกรธคุณเหรอ คุณก็มีอีโก้เขาก็มีอีโก้น่ะ ต่างคนต่างแรงแต่ต้องประสานงานในเรื่องของการทำงานความรักครั้งนี้มันเป็นความรักจริงๆเหรอคุณกับเขาวนๆเวียนๆกันอยู่ในที่ทำงานน่ะแหละอาจจะเป็นเจ้านายลูกน้องยังวนๆเวียนๆกันอยู่นะคะยังป้วนเปี้ยนป้วนเปี้ยนกันอยู่เพราะฉะนั้นคนคนนี้ยังอยู่ในกรรมของคุณอีกนานค่ะการอยู่ในกรรมของใครบางคนที่ไม่อาจเป็นเจ้าของได้รักได้แต่ไม่ได้ครอบครองอ่ะประมาณนั้นแหละ เขาล่ะ จะทำยังไงกับความสัมพันธ์นี้ไหมคุณอยากเริ่มต้นใหม่กับเขานะแต่คุณกลัวเขาเหมือนกันคุณก็กลัวเขาไม่รับคุณเหรอ เขาจะทำไงไหม judgment ค่ะการปลดปล่อยมี9มี8ดาบทั้งคู่เขาอยากจะทักมาเขารอคุณอยู่เขาส่องคุณอยู่ ความ เขาไม่เชื่อคุณแล้วอ่ะ คุณมี5ดาบเขาก็มี5ดาบจิตใจเขาว้าวุ่นไม่แน่ใจในความสัมพันธ์นี้ว่าความสัมพันธ์นี้มันจะเดินต่อไปได้ไหมหรือความสัมพันธ์นี้มันจะถึงทางตันแล้วใน3ดาบของเขาเขาเจ็บในสิ่งที่คุณทำอ่ะหรือความรักนี้มันมี3คน4คน ขึ้นไป รักที่มิอาจพัฒนา รักที่ไม่รู้มีทำไม มีแล้วมันพัฒนาไม่ได้ มีแล้วมันไปไม่ได้ มีแล้วให้สถานะไม่ได้ มีแล้วเปิดเผยไม่ได้ด้วย จ้ะประมาณนั้น อ่ะ คุณคุยกับคนอื่นเหมือนที่คุยกับเขาไหมอ่ะคุณคุยกับคนอื่นเหมือนที่คุยกับเขาไหม ไม่อ่ะตอนนี้คุณคุยกับเขาคนเดียวนั่นแหละหรือคุณก็มีคนเข้ามาคุยเล็กๆน้อยๆเพราะคุณเป็นคนมีเสน่ห์นะ คุณอาจจะประสานงานคนคนนี้เป็นคนเก่งมีจิตสัมผัสดีนะคุณอาจจะต้องโคงานปฏิติดต่อประสานงานกับเขาในที่ทำงานก็ได้นะเขา หรือคุณคุยกับคนอื่นเช่นการคุยกับคนอื่นผู้หญิงอื่นหรือผู้ชายอื่นอาจจะคุยกันเรื่องของการทำงานประสานงานคุณบอกคุณชัดเจนกับเขาอะคุณเครียดมากเลยเนาะคุณรอเขาอยู่เขาล่ะ คุยกับคนอื่นเหมือนที่คุยกับเขาไหม เขารักคุณ เขารักคุณเขาบอกเขารักคุณ Justice คุณอาจจะคุยกับทหารตำรวจราชการสสบตเขาเงียบใส่ เขาก็เริ่มตระหนักได้เหมือนกันนะว่าความรักครั้งนี้ มันเป็นความรักหรือมันเป็นอะไรกันแน่เพราะไม่รู้ว่าเขารู้สึกว่าเขาทำอะไรเพื่อคุณหลายๆอย่างทำเพื่อคุณเยอะมากแต่คุณไม่เคยทำอะไรเพื่อเขาเลยหรือคุณพยายามทำแล้วแต่มันไม่มากพอสำหรับเขามันไม่มีความมากพอในความรู้สึกของคุณที่ทำเขาคิดว่ามันยังเติมเต็มเขาไม่ได้หมด เขาเลยมีความรู้สึกว่าในความรักครั้งนี้ไม่ได้ความยุติธรรมกับคุณเลยเขาเป็นผู้ให้แล้วไม่ได้รับเพราะฉะนั้นเขาเริ่มมองความสัมพันธ์หรืออยากได้ความชัดเจนหรืออยากคุยกับคุณบางคนบล็อกไลน์บล็อกเฟซกันไปแล้วด้วยแหละ เขาเฉย เขากลับไปอยู่ในพื้นที่ของตัวเองอะค่ะการรักตัวเองอยู่ในพื้นที่อยู่ใน safe zone ของตัวเอง เขาก็บอกว่าเขาก็มีดีนะ เขาก็ไม่พร้อมจะมีใครละเหมือนตอนนี้เขามีความรู้สึกว่าเขาไปอยู่ในพื้นที่ของตัวเองไปอยู่เงียบๆของเขาเขาเงียบใส่คุณเขาไม่รับไม่หือไม่อือแล้วเขาก็คิดว่าการอยู่ในพื้นที่ของตัวเองน่าจะเป็นความสุขกว่าการที่จะอยู่กับคุณแล้วล่ะประมาณนั้นอะ แนวโน้มความสัมพันธ์ในเดือนนี้ค่ะ1-16 นี้แนวโน้มความสัมพันธ์ของคุณสองคนจะเป็นอย่างไรคะ จะเป็นอย่างไร The World 2 เหรียญ Ace of Pentacles มีการงานการเงินชีวิตโดยรวมๆมีผลประโยชน์เข้ามาเกี่ยวข้องจริงๆ รักนี้มีผลประโยชน์นะคะการ support ในเรื่องของการงานการเงินชีวิตโดยรวมๆ ถามว่าในเดือนนี้ความสัมพันธ์จะเป็นไงยังเจ็บอยู่ที่ใดมีรักที่นั่นมีทุกข์ค่ะสามดาบไม่รักไม่เจ็บแต่รักครั้งนี้ชักความชัดเจนไม่ได้อย่าลืมถึงเรื่องศีลธรรมที่ถูกต้องถ้าคุณไปข้องเกี่ยวกับคนที่เขาแต่งงานมีครอบครัวแล้วรักครั้งนี้ก็มีกรรมนั่นแหละค่ะเพราะฉะนั้นการเดินออกไปจากความสัมพันธ์นี้ ก็น่าจะเป็นสิ่งที่ดีการรอคอย EP นี้ยังเป็นการรอคอยกันอยู่ อยากกลับมาไหมอยากกลับมาจดจดจ้องจ้องแต่ไม่แน่ใจว่าคนหนึ่งจะยอมสานสัมพันธ์ต่อด้วยหรือไม่ นะคะแต่เอาเงินไปง้อเดี๋ยวเขากลับมาก็ได้มันมีเงินทองผลประโยชน์การ support ในเรื่องของการงานการเงินชีวิตโดยรวมๆ จากไปแล้วก็จริงแต่จากไปแล้วยังอะไรอาวรณ์รับเฝ้ารอให้เขากลับมาอยากได้ความมั่นคงกับรักทั้งนี้อยากหลุดพ้นจากความเจ็บปวดรักกัน ชอบกัน แต่เราเป็นอะไรกันล่ะ เราเป็นอะไรกัน เรารักกันเราชอบกันเรามีสถานะปะ เราเป็นอะไรกันบอกคนอื่นได้ไหมสถานะที่คบหรือแอบคบแอบคุยแอบชอบแอบกิ๊ก ได้สถานะตรงนั้นไหม รักกันชอบกันแต่เราเป็นอะไรกัน คำถามอยู่ในใจของฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งไม่คุณก็เขาประมาณนั้น โอเคไหมอ่ะไพ่แนะนำ5ใบสิจ้าจันจ้าขอไพ่แนะนำ5ใบ ไพ่แนะนำให้คุณในเดือนนี้ค่ะขอไพ่แนะนำให้คุณนะ7ถ้วยรักครั้งนี้อาจจะเป็นแค่ความเพ้อฝันจินตนาการไปก็ได้ The Tower มารอแบบนี้ คุณอาจจะพังกันไปแล้วไม่วันนี้ก็พังวันหน้าจะพังจะเกิดขึ้นแบบมันพังแบบกระทันหันถล่มทลายมีครอบครัวใครมีครอบครัวและครอบครัวจับได้หรือเปล่าคะ ใครมีครอบครัวมีลูก2คนคุณหรือเขา รักครั้งนี้ครอบครัวเขาค่อนข้างมามีบทบาทอิทธิพลในความสัมพันธ์นี้หรือไม่ก็เป็นคุณที่มีครอบครัวแล้วมีลูก2คน มันถึงพังมาถล่มทลายรักที่เขาไม่เลือก รักที่ทำอะไรก็ไม่ได้ถ้าคุณจะเลือกเขาก็เลือกไม่ได้เพราะคุณมีครอบครัวอยู่ตรงกลางนี้หรือครอบครัวคุณมามีบทบาทอิทธิพลกับจิตใจของคุณมากๆเพราะนั้นเนี่ย ความรักครั้งนี้เป็นได้แค่ความเพ้อฝันจินตนาการ7ถ้วยคือความเพ้อฝันช้อยเยอะมีความรู้สึกว่ามันจะไปด้วยกันได้มันจะไปด้วยกันดีแต่ในความเป็นจริงแล้วถ้าคุณมีครอบครัวแล้วตรงนี้ก็ยากมันทำให้คุณสองคนต้องเจ็บเปล่าๆเพราะฉะนั้น The Lover คุณอาจจะคุยกับราศีเมถุน ราศีสิงห์ เพราะฉะนั้นไพ่แนะนำว่า กลับมาเริ่มต้นใหม่สิ กลับมาเริ่มต้นใหม่แล้วยืนอยู่ในความเป็นจริงสิความเป็นจริงของคุณมาหาตัวตนของคุณก่อนคุณอยู่ตรงไหนอยู่ในสถานะอะไรเขาอยู่ตรงไหนอยู่ในสถานะอะไร เพราะว่าถ้ารักไปเจ็บไปรักไปช้ำไปรักแล้วไม่เลือกกัน มันไม่มีอนาคตอะรักกันทำไมอะ ความรักต้องมองถึงการแต่งงานครอบครัวมีความสุขร่วมกันมีอนาคตร่วมกันแต่ถ้าคุณแอบกินแอบแซบกันแค่นั้นแล้วไม่มีอนาคตใครจะอยู่ในความรักแบบนี้ล่ะมันความรักจริงหรือเป็นแค่พรหมลิขิตให้คุณต้องมาเจอกันและทำให้ทุกคนเจ็บปวดสุดท้ายก็ต้องแยกย้ายกันอยู่ดี ถามใจคุณดู ว่าสิ่งที่คุณกำลังทำอยู่นี้ คุณหาอะไรอยู่ จันหาอะไร หาการเติมเต็ม ถ้าคุณมีครอบครัวแล้ว คนนั้นก็ไม่สามารถมาเติมเต็มคุณได้ แต่ถ้าเขามีครอบครัวแล้ว คุณก็ไปเติมเต็มให้เขาไม่ได้เหมือนกัน เพราะเขาไม่ได้เลือกเรา เขาไม่เลือก The Lover เขาไม่เลือก โอเคปะ <laughs> ไม่รู้จะอธิบายยังไง มันทุกข์นะ ความสัมพันธ์แบบนี้มีแต่ความทุกข์ที่แขวนอยู่ จิตใจร้อนรุ่มทุรนทุรายกระวนกระวายไม่มีความสุขบั่นทอน จิตใจบั่นทอนอารมณ์บั่นทอนความรู้สึก ไม่มีสักขณะจิตเลยที่มันจะมีความสัมพันธ์ที่มีความสุขไปได้ ในการที่แอบรักเขาชอบใคร เลือก ใช้ชีวิตของคุณเอง จะไปทางไหน ซ้ายขวา คุณต้องมีสติในการที่จะตัดสินใจแล้วทำอะไร เลือกบางคน เลือกด้วยใจ คือฉันหนูรักเขาไปตามอารมณ์และความรู้สึก บางคนเลือกด้วยสมอง เลือกด้วยเหตุและผล ลองตัดสินใจดูว่า คุณจะเลือก รักครั้งนี้ด้วยใจหรือด้วยสมอง อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ อย่าลืมกดติดตาม อย่าลืมคอมเมนต์ใต้ description box ด้วย อย่าลืมดูดวงส่วนตัว add ไลน์มาค่ะ @afe0329y เราเจอกันคลิปหน้า สวัสดีค่ะ